Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love.
สวีดัสสวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคน แล้วก็สวัสดีแมวบางโปนกรุ๊ปกรุ๊ปคนนี้ครับผม วันนี้ครูวินัยพาไปดูนะครับผมมากับกิจกรรมของวัยรุ่นโคกพระเจดีย์นะครับ เป็นการสังสรรค์ปีใหม่นะครับผมชื่องานอะไรยังไม่รู้เลย วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่แบงค์นะครับผมนะหัวหน้าหรือว่าผู้ที่ก่อตั้งกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการสังสรรค์กันนะครับ ในช่วงของปีใหม่ของทุกปีนะครับ วันนี้นี่สถานที่แบบนี้เลยครับผมนี่ นี่เลยฮะนี่เลยฮะนี่ฮะเอาโอเคครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับครูวินัยพาไปดูกับกิจกรรมเยาวชนของโคกพระเจดีย์วันนี้สนุกกันเต็มที่ครับไปครับ วันนี้มีกับข้าวด้วยนะครับผมนี่
เนี่ยผัดหมี่อ่ะ
กับข้าวในงานเรา น้องส้มครับผมนี่ฮะน้องส้มมีอะไรบ้างครับน้องส้มวันนี้
วันนี้นะคะ
อ่า
วันนี้มียำวุ้นเส้นโบราณค่ะยำวุ้นเส้นโบราณโบราณเมื่อวานแต่ทำวันนี้นะคะ
ครับ โอเค
<laughs> แต่ว่าลูกชิ้นทอดค่ะส้มตำค่ะ
ลูกชิ้นทอดนะครับส้มตำ
แล้วก็ผัดหมี่แล้วก็ต้มซุปเปอร์ตีนไก่
ผัดหมี่ โอ้นี่เลยนี่ฮะ
ต้มตีนค่ะต้มตีน
ต้มตีนนะฮะนี่งานเราต้องกินตีนทุกปีนะครับผม
ต้มตีน
<laughs> นี่ครับต้องขอขอบคุณน้องส้มมากๆเลยนะครับแม่แม่ครัวประจำค่ายของเราเฮ้ย
ต้มตีนไก่
<laughs> ขอบคุณครับนี่ อ่ะตุ้งตังเป็นไงครับงานนี้ตุ้งตัง
ดีมากเลย
ดีไหมดีนะโอเคเนี่ยมีข้าวมีข้าวมีข้าวส้มตำเผ็ดด้วยใครตำส้มตำ ตุ้งตังอันนี้อันนี้ต้มอันนี้
ปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้านะอ่า
ตำส้มตำโจ๊ะ
มีข้าวด้วยมีข้าวด้วย นี่อันนี้ย่างครับผม ย่างอะไรครับพี่ ย่างหมูย่างไก่นะนี่ย่างโบราณย่างโบราณ นี่ฮะก็คือ โคกพระเรา วัยรุ่นโคกพระ
ทำเป็นยินดีทั้งที่หัวใจข้างในมันชา แกล้งยิ้มออกมา บอกว่าไม่เป็นไร แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเรแบนสีดำแอบมองเธอยิ้มให้ชายคนนั้นฉันก็ต้องเก็บไว้ สิ่งเดียวที่สำคัญคือฉันไม่เคยได้บอกเธอไป ว่าภายในใจฉันคิดอะไร เลย ฉันจะเก็บข้อความในใจให้เป็นความลับต่อไปเสมอขอแค่ได้อยู่ภายในชีวิตเธอ เป็นได้เท่านั้นเพราะกลัวว่าวันหนึ่งเธอหายไปฉันยอมช้ำใจข้างในแทนเธอความจริงมันอาจจะไปทำร้ายเธอ ให้เป็นแค่เพื่อนเธอ ก็สุขใจ เก็บเอาไว้ก็พลันเข้าตา รถเกิดของชีวิตที่น่ากลัว คือกลัวการว่าใครไม่เข้าใจ โอ้เธอเบื่อ และท้อเกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายกับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้
อย่าลืมกับข้าวนะครับ กับข้าวเอ้ยตบมือให้ให้ภรรยาผมหน่อย แม่แม่ยายผมด้วยแม่ยายผมด้วย กับข้าวที่เรากินกันนะครับ
เดียว ฉันเข้าใจ อะไรอะไรได้ดี เสมอ ขอให้เธอได้รู้ความจริงส่วนลึกในนี้ ว่ายังเป็นคนเดิมเข้าใจเธอดีไม่ว่าในพรุ่งนี้หรือเมื่อวานสิ่งที่ฉันทำ วันนั้น ฉันเข้าใจ อะไรอะไรได้ดี เสมอ ขอให้เธอได้รู้ความจริงส่วนลึก ลงตัวเธอแล้วทำไง ได้ แค่ตัวแต่ใจ ไม่ยอมห่าง ลงตัวเธอแล้วคงยอมเธอ
เพลงเร็วอีกสักเพลงหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปลงเพลงช้าเพราะว่า
เตย
ดูอาจารย์กูด้วยดูอาจารย์กูด้วย นี่กูอัดอัดอัดพัดลมมานะอัดพัดลมมาแล้วนะ
เธอ เตย ใบเตย
ขอเสียงตบมือให้นักดนตรีผมหน่อยครับ
ถุงอยู่ใต้เตาแก๊สอะ
ขอเสียงตบมือให้พี่เอ๋หน่อยครับ
เอาหนังยางมาด้วยนะ
น้องถังครับ พี่เก่งครับและอาจารย์ครับผม
ไปห้องน้ำมาพี่เตย
มาให้เราทุกปีนะ
ใบเตยขับรถช้าๆนะ เดี๋ยวพี่เตยมาพี่เตยพี่เตยไปเข้าห้อง
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ยังพอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงที่เธอยังลังเลยังไม่เทกันหมดหัวใจ
เหลือตั้งเยอะ
กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกันฉันก็เลยขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร อุดมการณ์อุดมความแกร่งอกแรงน้ำใจจะแก้ไข ให้ความเป็นธรรมทุกชนทุกชั้นทั่วไป ไม่โดนเขาลอกซ้ำ น้องไม่จำไว้มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทอง ที่เองรักจริงกับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ที่ว่าพี่จนเจ้าจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงอ้อนไปพวงมาลัยจะเออเอยภาษา วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ที่เราไม่ทอดทิ้งกัน และคืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเรานายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย โปรดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ลวงทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป นี้จะมีเราเราและนาย ก็จำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน bye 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 ปีหน้าเจอใหม่ ปีหน้าเจอใหม่ ให้ คณะทีมงานหน่อยได้ไหมครับ อันนี้ไม่เอ่ยชื่อนะรู้กันเองนะว่าใครเป็นทีมงานนะครับ เป็น staff นะครับผมคอยจัดสถานที่ให้เรา ให้เรามีไฟ ให้เรามีพื้นที่
ไปแล้วนะ
ให้เรา
ปู่มา ปู่
มีเสียงเพลงนะครับ
ปีหน้าเอาใหม่
ไม่ได้ใช้แรงอย่างเดียวนะครับปีนี้ใช้เงินด้วย มันมีอะไรหลายอย่างนะขอบคุณนักดนตรีนะครับน้ำถังนี่มาจากสุพรรณ นะครับ พี่เอนี่อยู่ดอนหวายนะครับแล้วก็อาจารย์ดูแลอาจารย์เฮ้ยใครไปดูบุหรี่ออกมา อย่าไปเข้าว่าอาจารย์นะมึง กระทืบให้ ไอ้อ้วน ตอนนี้ไอ้อ้วนมันเดินมันเดินออกไปข้างนอกอาจารย์
แม่โค้งหนูอ่ะ